แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตข่าวดีจากประกันสังคมนะคะ โดยได้แจ้งว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ตรวจสุขภาพประจำปีฟรี อย่าลืมใช้สิทธิ์ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยเฟซบุ๊กกรมประชาสัมพันธ์ได้อัปเดตว่าประกันสังคมย้ำมาตรา 33 มาตรา 39 อย่าลืมใช้สิทธิ์ตรวจสุขภาพประจำปีฟรีก่อนสิ้นปี โดยสำนักงานประกันสังคมเชิญชวนให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ โดยเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีได้ที่โรงพยาบาลเครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศ หรือโรงพยาบาลตามสิทธิที่ผู้ประกันตนได้เลือกไว้นะคะ โดยยื่นบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเข้ารับการตรวจร่างกายได้ 14 รายการ โดยมีหลักเกณฑ์การตรวจสุขภาพตามช่วงอายุ ตามความจำเป็น เช่นการตรวจร่างกายการคัดกรอง การได้ยิน การตรวจเต้านมโดยแพทย์ การตรวจตา การตรวจสายตา การตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด การตรวจปัสสาวะ การตรวจน้ำตาลในเลือด ตรวจการทำงานของไต ตรวจไขมันในเลือด ตรวจเชื้อไวรัสตับอักเสบ ตรวจมะเร็งปากมดลูก และการเอ็กซเรย์เป็นต้นนะคะ ซึ่งบางรายจะได้ตรวจ 1 ครั้งต่อปี หรือ 3 ครั้งต่อปีนะคะ การเตรียมตัวตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ผู้ประกันตนควรงดอาหารและเครื่องดื่มอย่างน้อย 8-10 ชั่วโมง นอนหลับพักผ่อนไม่น้อยกว่า 6-8 ชั่วโมง สวมใส่เสื้อที่สะดวกต่อการตรวจร่างกาย งดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย 24 ชั่วโมง เลี่ยงการรับประทานของหวานหรือดื่มน้ำหวาน ผู้ประกันตนหญิงไม่ควรอยู่ในช่วงก่อนหรือหลังมีประจำเดือน 7 วัน หากมีโรคประจำตัวควรนำเอกสารหรือยาที่รับประทานมาให้แพทย์ดูด้วยนะคะ อัปเดตข่าวดีจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ตรวจสุขภาพประจำปีฟรี อย่าลืมใช้สิทธิ์ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ